คดีดังสมัยรัชกาลที่ 4 เมื่อ เจ้าจอมกลีบ ลอบทำเสน่ห์ยาแฝดใส่พระกระยาหารพระปิ่นเกล้า ภาพ พระบาทสมเด็จพระปิ่นเกล้าเจ้าอยู่หัว คดีเจ้าจอมกลีบเป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้นในสมัยรัชกาลที่ 4 เมื่อ เจ้าจอมกลีบ เจ้าจอมคนโปรดในพระบาทสมเด็จพระปิ่นเกล้าเจ้าอยู่หัว กษัตริย์เจ้าวังหน้าถูกกล่าวหาว่าทำเสน่ห์ยาแฝดใส่พระสวามี พระบาทสมเด็จพระปิ่นเกล้าเป็นที่เลื่องชื่อลือชาว่าทรงมีพระอุปนิสัยเป็น นักรัก ด้วยทรงมีเจ้าจอมหม่อมห้ามมากกว่า 120 คน และเมื่อจะเสร็จไปประทับที่พระบวรราชวังศรีทา ตำบลศรีทาแขวงเมืองสระบุรี อันเป็นที่โปรดปรานก็จะมีเจ้าจอมรูปงามและเจ้าจอมที่โปรดโดยเสด็จไปด้วยไม่น้อยกว่า 25 คน ในบรรดาเจ้าจอมทั้งหลาย เจ้าจอมกลีบ หรือเจ้าจอมมารดากลีบเป็นเจ้าจอมคนโปรดที่สุด ไม่มีภาพถ่ายปรากฏ ดังมีพระโอรสพระธิดาถวายสมเด็จพระปิ่นเกล้า หลายพระองค์และจากความสามารถด้านการทำอาหาร จึงรับหน้าที่เป็นนายเครื่องดูแลห้องครัว พระกระยาหารให้พระสวามี วันหนึ่งในพ.ศ. 2404 ก็เกิดเรื่องขึ้นเพราะมีข่าวลือแพร่สะพัดทั้งในวังหน้าและวังหลวง จนมีผู้กระซิบกราบทูลกษัตริย์เจ้าวังหน้าว่า เจ้าจอมกลีบลักลอบแอบทำเสน่ห์ยาแฝดใส่พระองค์ เป็นเหตุให้ทรงหลงไหลเจ้าจอมท่านนี้มากกว่าคนอื่นๆ ภาพ พระบาทสมเด็จพระปิ่นเกล้าเจ้าอยู่หัว คดีเจ้าจอมกลีบ เรื่องนี้ประยุทธ์สิทธิพันธ์เล่าไว้ในหนังสือสารไทยในอดีตความว่าสมเด็จพระปิ่นเกล้าโปรดให้พระยาพิชัยบุรินทราพระยามนเทียนบานผู้เป็นตุลาการในพระบวรราชวังชำระความสอบสวน แต่คณะทำงานเห็นว่าพระอัธยาศัยไม่กริ้วนัก จึงชำระความแต่พอเป็นราชการไม่ได้หาความจริงใดๆอย่างละเอียด สมเด็จพระปิ่นเกล้าเองไม่อยากให้ใครครหานินทาว่าพระองค์ทรงหลงไหลเจ้าจอมท่านนี้จนเกินไป จึงโปรดให้ปลดเจ้าจอมกลีบออกจากตำแหน่งนายเครื่อง แล้วให้พระราชโยธามาว่าการแทน อย่างไรก็ตามฝีมือการทำครัวปรุงพระกระยาหารของเจ้าจอมกลีบเป็นที่ยอมรับอย่างยิ่ง เพราะที่ผ่านมาสามารถปรุงพระกระยาหารให้ถูกพระทัยเสมาอามา ต่อมาไม่นานเมื่อสมเด็จพระปิ่นเกล้า ทรงพระประชวรจนเสวยพระกระยาหารไม่ได้ จึงมีพระดำริอยากให้เจ้าจอมกลีบเข้ามาทำเครื่องเสวยใหม่ ครั้งนั้นได้มีผู้รับรองค้ำประกันเจ้าจอมกลีบให้กลับมาเป็นนายเครื่องหลายคน ได้แก่พระยาพิชัยบุรินทราหลวงเสนาพลสิทธิ์หลวงเพชรชลาลัยจมื่นศรีบุรีรักษ์จากการประกอบกิจท้าวพิพัฒน์โพชา แย้ม และผู้ช่วยขำภรรยาพระพรหมธิบาล เสมะ ทั้งหมดเข้าชื่อทำเรื่องว่าหากเกิดเหตุบังอาจทำเสน่ห์ยาแฝดจริงตามข่าวลือ ให้เอาโทษกับนายประกันทั้งเจ็ดถึงชีวิตพระองค์จึงเห็นชอบให้เจ้าจอมกลีบเข้ามาดูแลครัวอีกครั้ง แต่ต่อมาพระอาการประชวรของสมเด็จพระปิ่นเกล้าทรุดหนักลงอีกเพราะวันหนึ่งเจ้าจอมกลีบปรุงเครื่องก๋วยเตี๋ยวให้เจ้าพนักงานตั้งถวายเสวยได้สองคำก็เบือนพระพักตร์ด้วยทรงเห็นขนอยู่ในชามจึงกริ้วเจ้าจอมกลีบและทรงนึกถึงเรื่องเก่าขึ้นมาทำให้ทรงพระประชวรมีพระอาการต่างๆจนต้องเสด็จไปเที่ยวรักษาพระองค์ตามหัวเมืองอยู่เนืองๆ ครั้นถึงวันที่ 18 ธันวาคม พ.ศ. 2408 พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 4 พระบรมเชษฐาธิราชเสด็จไปเยี่ยมพระอาการประชวรถึงที่ประทับวังหน้า สมเด็จพระปิ่นเกล้าจึงกราบบังคมทูลว่าการที่ทรงพระประชวรหนักนี้มีความสงสัยว่าเจ้าจอมกลีบจะทำเสน่ห์ยาแฝดใส่ ขอรับพระราชทานข้าทูลละอองธุลีพระบาทเป็นตุลาการชำระให้เห็นดำเห็นแดงกันไป รัชกาลที่ 4 ทรงรับคำขอร้องจากพระราชอนุชามีพระบรมราชโองการสั่งให้พระยามนเทียนบาน พระยาอนุชิตชาญชัย พระยาบริรักษ์ราชา พระยาอัสดาเรืองเดช พระพรหมธิบาล พระพรหมสุรินทร์เป็นคณะตุลาการชำระคดีประหลาดนี้ ที่สุดก็สรุปความกันว่าเจ้าจอมกลีบบังอาจทำเสน่ห์ยาแฝดจริง โดยมีอ้ายช้างอ้ายขนานแดงอ้ายโสมเป็นครูร่วมหัวกันจึงโปรดให้ลูกขุนปรึกษาโทษโดยเร็ว คณะลูกขุนร่วมพิจารณาปรึกษาโทษเห็นว่าเจ้าจอมกลีบมีพระองค์เจ้าถึง 12 พระองค์แต่ไม่มีความคิดความกตัญญูรู้พระเดชพระคุณ
คือมานั่งดู
บังอาจคิดทรยศอหนึ่งอ้ายช้างอ้ายโสมอ้ายขนานแดงผู้เป็นครูน้อยแย้มขำจากการประกอบกิจซึ่งเป็นญาติและรู้เห็นรวมด้วยกัน 8 คนให้ริบราชบาทยึดทรัพย์ข้าทาสบริวารในครอบครองมาเป็นของหลวงแล้วลงพระราชอาญาเฆี่ยนก่อนเอาไปประหารชีวิต ส่วนพระพิชัยบุรินทราจมื่นศรีบริรักษ์หลวงเสนาพลสิทธิ์เป็นแต่นายประกันทำตามพระอัธยาศัยไม่รู้เห็นเป็นใจด้วยให้ถอดจากตำแหน่งแล้วลงพระราชอาญาจำคุก นอกจากนี้ยังมีอ้ายจันชุบอียาอีอ่วมอีป้อมก้อนอียิ้มแก้วอีหนูซึ่งไม่ได้เป็นข้าทาสแต่มารับใช้เจ้าจอมกลีบให้ถือว่าเป็นผู้รู้เห็นด้วยจึงถูกลงพระราชอาญาเฆี่ยนแล้วจำคุกเช่นกัน หลังการพิพากษาโทษบุคคลเหล่านี้ได้ไม่นาน พระบาทสมเด็จพระปิ่นเกล้าเจ้าอยู่หัวก็ทรงพระประชวรหนักลงถึงสวรรคตเมื่อวันอาทิตย์ที่วันที่ 7 มกราคม พ.ศ. 2408 ภาพ พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว นั่นทำให้เหตุการณ์กลับกลายเป็นว่า รัชกาลที่ 4 เองก็ยังทรงแคลงพระราชหฤทัยว่า เรื่องเจ้าจอมกลีบทำเสน่ห์ยาแฝดอาจไม่ใช่เรื่องจริง สุดท้ายก็มีพระราชวินิจฉัยและมีพระราชหัตถเลขาผ่อนผันให้บุคคลที่ข้องเกี่ยวกับคดีสุดฉาวโฉ่นี้ โดยเนรเทศเจ้าจอมกลีบแย้มขำไปอยู่เมืองสุโขทัยส่งอ้ายโสมอ้ายช้างอ้ายขนานแดงไปจำคุกส่วนจากการประกอบกิจกับน้อยนั้น โปรดให้ยกโทษแล้วปล่อยตัวไป ด้านพระยาพิชัยบุรินทราหลวงเสนาพลสิทธิ์จมื่นศรีบริรักษ์ก็โปรดให้พ้นจากการจองจำแต่ไม่ได้ทรงตั้งขึ้นรับราชการอีก